ใน Fast and Furious เจ็ด ตอนที่ดอมขับ Dodge Charger เวอร์ชันยกสูง เขาใช้เกียร์อะไร ทำไมเปลี่ยนซิกแซกแบบนั้น วันนี้เรามีคำตอบให้แล้วครับ มันคือเกียร์ ออโต้นี่แหละครับ แต่เปลี่ยนคันเกียร์ใหม่ เป็นระบบ Sidewinder Shifter ส่วนเกียร์ถูกดัดแปลงไม่ให้เปลี่ยนเกียร์อัตโนมัติครับ ลองนึกภาพเกียร์อัตโนมัติทั่วๆไป จะมีเกียร์ P R N D D สาม สอง หนึ่ง ของดอมก็เหมือนกันครับ ทีนี้ถ้าต้องการจะเปลี่ยนเกียร์เอง ก็จะต้องเริ่มด้วยการเข้าเกียร์หนึ่ง แล้วเปลี่ยนไปเข้าสอง และ ดี สาม และเข้า D แต่การเปลี่ยนเกียร์รถเดิมๆด้วยการดันขึ้นตรงๆ แบบนั้นยากครับ เพราะมันเป็นเกียร์อัตโนมัติที่ออกแบบไว้ให้เข้าเกียร์ D แล้วขับอย่างเดียว การที่จะเปลี่ยนทีละเกียร์ ถ้าดันแรงเกินไปก็จะเปลี่ยนข้ามเกียร์ เช่น เกียร์หนึ่ง แล้วเผลอข้ามไปเกียร์ ดี สาม หรือแย่กว่านั้นอาจจะหลุดไปเกียร์ว่างเลย จึงมีคันเกียร์ออโต้แบบนี้ออกมาเพื่อแก้ปัญหาครับ ซึ่งก็มีหลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นดันขึ้นเพื่อเปลี่ยนทีละเกียร์ มีคันเกียร์หลายอันสำหรับแต่ละเกียร์ หรือแบบที่ดอมใช้คือต้องดันไปข้างๆ ก่อนจะเข้าเกียร์ถัดไปได้ Sidewinder Shifter จะเป็นคันเกียร์ที่ไปดึงสายเคเบิลที่ไปดึงต่อกับเกียร์ตรงๆเลยครับ ไม่มีกลไกให้ยุ่งยาก ทำให้ทนทาน และไม่มีโอกาสติด มีหลาย pattern การเข้าเกียร์ให้เลือก และสามารถปรับแต่งได้เอง อย่างในรถของดอมในภาคสี่ก็มีการตัดบางแผ่นออก คิดว่าเพื่อที่จะเปลี่ยนจากเกียร์ถอยมาเกียร์หนึ่งได้ง่าย จะได้ทำ stunt แบบนี้ได้สะดวก ว่าแต่ถ้าอยากเปลี่ยนเกียร์เอง ทำไมไม่ใช้เกียร์ธรรมดาล่ะ คำตอบคือเกียร์ออโต้ระบบ Torque converter แบบนี้ สามารถส่งแรงบิดลงพื้นตั้งแต่รถจอดนิ่ง และไม่ต้องกังวลเรื่องคลัตช์ครับ ซึ่งมีการขับขี่หลายๆแบบก็ไม่เหมาะกับการใช้คลัตช์ เช่น การขับลุยป่าปีนเขา ลองนึกภาพคุณต้องค่อยๆปีนหินช้าๆแต่ชันแบบนี้ เลี้ยงคลัตช์ยากมากๆแน่ๆ ในการแข่ง drag การออกตัวนั้นสำคัญมากๆ ถอนคลัตช์ออกตัวให้ perfect ทุกครั้งเป็นเรื่องที่ยากครับ และ stunt driver ส่วนใหญ่จะนิยมใช้เกียร์ออโต้มากกว่า เพราะจะได้ไม่ต้องมากังวลกับเรื่องคลัตช์ หรือแม้แต่เรื่องใกล้ตัวมากๆ เช่นการเดินทางกลับบ้านตอนหกโมงเย็นวันศุกร์ในกรุงเทพ การเหยียบคลัตช์ถอนคลัตช์ตลอดเวลาก็ไม่ใช่เรื่องสนุก ชิ้นส่วนที่มาทำหน้าที่ขยี้คลัตช์แทนขาซ้ายคือ Torque converter หรือลูก torque ในภาษาช่างไทย เป็นชิ้นส่วนอะไหล่ที่ต่อระหว่างเครื่องกับเกียร์ในรถเกียร์อัตโนมัติ มันทำหน้าที่ให้เครื่องสามารถหมุนอยู่ได้ตอนที่ล้อไม่หมุน Torque converter ประกอบไปด้วย Impeller ซึ่งต่อกับเครื่อง Stator อยู่ตรงกลาง และ turbine ต่อกับเกียร์ การทำงานคือเครื่องจะไปหมุนปั๊ม ทำให้น้ำมันเกียร์ถูกเหวี่ยงจากแกนกลางออกไปทางด้านข้าง และไปดัน turbine หมุนตาม อารมณ์เหมือนคุณเปิดพัดลมหนึ่งตัว แต่อีกตัวไม่ได้เสียบปลั๊ก ใบพัดของอีกเครื่องมันจะหมุนตาม เพราะมีแรงลมมาดันครับ ต่างกันที่ในชิ้นส่วนนี้มันดันกันด้วยน้ำมันหนืดๆ ถ้าเป็นแบบนี้มีใบพัดแค่สองชิ้นก็น่าจะได้แล้ว แล้วไอ้ชิ้นตรงกลางมันมีไว้ทำไม คำตอบคือตอนออกตัวจากหยุดนิ่ง ชิ้นนี้จะทำให้แรงบิดจากเครื่องเพิ่มเป็นสองเท่าครับ เรียกว่า buff แรงบิดเลยก็ว่าได้ ชิ้นนี้เรียกกันว่า stator ความพิเศษของมันคือมีองศาใบพัดที่เฉียงกว่า ชันกว่า ทำให้น้ำมันมันดำเนินไม่สะดวกครับ คือมันอั้นไหลไม่ไป แต่ก็ยังมีช่องอยู่นิดหน่อย น้ำมันที่ผ่านมาได้เลยมีแรงดันมากขึ้น ให้นึกภาพเวลาคุณอุดสายยาง แล้วน้ำมันแรงกว่าเดิม อะไรประมาณนั้นเลยครับ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อใบพัดสองฝั่งหมุนเร็วไม่เท่ากัน นั่นคือตอนออกตัว และเมื่อตอนวิ่งไปได้สักพักแล้วความเร็วทั้งสองฝั่งเท่ากัน อาการแบบนี้จะหายไปเองครับ ทีนี้ลำพังแค่การดันของน้ำมัน กำลังเครื่องยนต์มันจะหายไป เลยมีการเพิ่ม Lock Up Clutch คือเมื่อเครื่องกับเกียร์หมุนด้วยความเร็วเท่ากันแล้ว มันก็ล็อกทั้งก้อนเลย ถ้าพูดกันถึง Torque Converter สิ่งหนึ่งที่มักจะได้ยินควบคู่กันก็คือ Stall Speed อธิบายให้ง่ายที่สุดคือจังหวะจับครับ ซึ่งเป็นผลมาจากองค์ประกอบที่พูดไว้ทั้งหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นองศาใบพัด ความหนืดของเหลว รถแข่งจะใช้ Torque Converter ที่ทำมาเป็นพิเศษ ซึ่งจะมี Stall Speed ที่สูงกว่าปกติ ก่อนออกตัวนักแข่งจะใช้เท้าซ้ายเหยียบเบรก และเท้าขวาเหยียบคันเร่ง เครื่องก็จะเร่งไปถึง Stall Speed ของ Torque Converter ลูกนั้น Stall Speed ที่สูงทำให้เครื่องสามารถเร่งได้ถึงรอบสูงพอให้ boost มาได้เต็มที่ พอออกตัวก็จะได้แรงทันทีไม่ต้องรอรอบเลยครับ ส่วนถ้าเอา Torque Converter สำหรับแข่งมาขับปกติบนถนนก็จะได้ประมาณนี้ครับ มาดูที่การ modify กันบ้าง จากเกียร์เดิมๆ จะถูกเปลี่ยนชิ้นส่วนต่างๆให้แข็งแรงขึ้น เกียร์เดิมๆหลายๆรุ่น ถูกออกแบบมาให้ค่อยๆเปลี่ยนเกียร์เพื่อความนุ่มนวล ก็จะถูกปรับใหม่ให้เปลี่ยนเกียร์ได้เร็วขึ้น เกียร์ออโต้จะเปลี่ยนด้วยคลัตช์เล็กๆที่จับกันเพื่อส่งแรงไปเฟืองที่ต้องการ คลัตช์จะถูกเปลี่ยนให้แข็งขึ้น และวาล์วที่เปิดน้ำมันเกียร์มากดคลัตช์ก็จะถูกปรับแรงดันขึ้น เพื่อรับกับแรงเครื่องที่เพิ่มขึ้น อีกชิ้นส่วนที่สำคัญในการแต่งเกียร์คือวาล์วบอดี้ ชิ้นส่วนหน้าตาเหมือนสมองนี่แหละครับ จะเปรียบมันเหมือนสมองเกียร์ก็ได้ มันเป็นช่องทางให้น้ำมันเกียร์ไหลไปยังส่วนต่างๆของเกียร์ แล้วมีวาล์วเพื่อควบคุมทิศทางการไหล ให้แรงดันน้ำมันเกียร์ไปเข้าเกียร์ที่ต้องการ สายเคเบิลที่ต่อมาจากคันเกียร์ก็จะมาต่อกับส่วนนี้ครับ เกียร์จะถูกล้างสมอง แล้ว modify ตามความต้องการของเจ้าของรถคันนั้น เช่นเปลี่ยนเกียร์ที่แรงดันน้ำมันสูงขึ้น เพื่อให้เกียร์เปลี่ยนได้เร็ว หรือเปลี่ยนเกียร์ที่รอบสูงขึ้นสำหรับรถทั่วไปที่ต้องการให้ขับสนุกขึ้น เพิ่มระบบทรานเบรกทำให้เกียร์สามารถเข้าพร้อมกันสองเกียร์และขัดกันเองเพื่อเบรกก่อนออกตัวสำหรับการแข่ง drag กำลังสูงที่เบรกกันด้วยเท้าเอาไม่อยู่ครับ ส่วนในเคสของรถดอมคือทำให้กลายเป็นเกียร์ธรรมดาหรือ Full Manual Valve Body ครับ ว่าแต่จากเรื่องคันเกียร์ดอมไปถึงเรื่อง Modify เกียร์กันได้ยังไงเนี่ย ส่วนตัวคิดว่าการ Modify เกียร์อัตโนมัติระบบนี้เป็นเรื่องที่คนพูดถึงน้อยในบ้านเรา อาจจะเป็นเพราะมันต้องผ่านการ Modify ถึงจะทนมือทนเท้าได้ แต่มันยังเปลี่ยนเกียร์ลงได้ไม่ดีแบบเกียร์ธรรมดาที่มีคลัตช์คนเลยเลือกที่จะเปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาแทนซึ่งทนกว่าโดยไม่ต้อง Modify และการเหยียบคลัตช์สับเกียร์ก็เป็นศิลปะแขนงหนึ่งเหมือนกัน สำหรับรุ่นใหม่ๆที่ใช้ระบบอื่น บางรุ่นก็ปรับแต่งได้เหมือนกันนะครับ เช่นเกียร์คลัตช์คู่ของหลายๆค่ายก็สามารถปรับจูนได้ และเปิดระบบล็อกออกตัวได้เหมือนกันครับ แถมยังตดได้อีกด้วย วันนี้ขอลาไปเท่านี้ดีกว่า จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี